ขยับมาทางนี้นิดนึงครับ
ก็คือหมายถึงว่าสอง
สวัสดีครับ
เพลงตอบมีไมค์รวมก่อนแล้วเดี๋ยวมาต่อปีใหม่
อ๋อโอเคครับ
ได้ครับ ได้ครับ พูดดังๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมโอ้โหเก่งจังเลย รู้ทุกคนพูดดังๆพิมพ์เพิ่งนั่งตอนนี้เราเก่งแล้วเราเก่งแล้ว
จากตอนแรกที่ไม่ไหนครับพี่
อ่ะทักทายกันนะคะ
ครับหนึ่งสองสามสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับผม
ผมซีฮะ
คีนครับผม
เป็นไงคะสองคนวันนี้ออกงานร่วมกันอีกแล้ว
ครับบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกของเราที่ได้รับเชิญรางวัล
ใช
อ่าใช่ค่อนข้างจะตื่นเต้น
่ อากาศหนาวมากเลยฮะ
อันนี้จริงครับมือเย็นมาก
เฮ้ยนี่อะไร
ฮะ
อะไรคือยังไง
ไปเรื่อยๆครับพี่วันนี้สมองมันไหลๆ ครับผม
เออนะไม่ได้ออกงานด้วยกันนานหรือยัง
ใช่คิดถึงครับไม่ได้ออกกับเพื่อนนาน
โอ้ไม่ได้ออกด้วยกันสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่สักพักหนึ่งครับเพราะว่า เออไม่ได้ออกคู่กันนานก็เลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็กลับมาคิดถึงทักทายเพื่อนเอ้ยไม่เจอนานเป็นไงบ้าง
กลับมารีรันฮะ
กลับมา rerun ใช่ครับผม
ช่วงที่ไม่ได้เจอกันทำอะไรกันบ้าง
ครับผม น่าจะเรียนทั้งคู่ครับผมก็จะเรียนใช่ไหม
ใช่ผม ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งสอบเสร็จครับ
สอบเสร็จแล้ว final ใช่
เออใช่ final ครับ final
เอ้ย final ของ midterm ใช่ครับ ประมาณนั้น ของผมก็ค่อนข้างจะเรียนหนักครับผมตั้งแต่ขึ้นปีสองมาก็สอบทุกอาทิตย์เลย
อืม
ใช่ ตอนนี้ครับ
เอาขอย้อนไปสักนิดนึงที่เราไปเป็น
ได้ครับ
guest ในคอน
ครับ
LYKN มา
อ๋อครับไป guest ในคอน LYKN
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ
ย้อนย้อนย้อนเลยเรายังไม่ได้คุยเราอยากคุยเราอยากคุยเลย
อ๋อย้อนไกล ได้ครับก็ไป guest ในคอน LYKN ก็ตกใจครับตอนแรก ที่เขาชวนมาอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรา แบบว่า เราขึ้นเวทีจริงอ่ะเรารู้สึกเราสนุกกับมันเรา enjoy กับมันแล้วก็แบบตอนแรกคือเกรงว่าจะทำดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอภาพออกมาทุกคนก็บอกว่าเออโอเคเลยนะคีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ขอบคุณนะครับและแค่ที่เชิญขึ้นไปบนเวทีครับ
อืม
แล้วนี่พี่ซีเขาไป
เอ้ยแต่ดีผม
เขานั่ง
อ่ะพูดไป
ตลอดเลย
สับตีนผีเลยโอ้
โอ้ยเราเคยมีสถิติอะไรบ้างไหมแบบวิ่ง100 เมตรกี่วินาทีอะไรเงี้ยเราเคยบ้างไหม
มีไหมเคยแต่วิ่งกีฬาสีที่โรงเรียนอ่ะใช่แต่มั่นใจว่าวิ่งเร็วอยู่อ่า
อ่า ยังไงเราต้องกี่ไหม
กีฬานี้เราเลือกเองหรือว่าเราจับฉลากมาหรือว่า
เลือกเองเลยครับ
อ๋อเลือกครับเลือก
เชนว่าสอยดาวได้มา
ผมอะพูดตรงนะผมไม่กะเอาเท่ผมกะเอาคอนเทนต์
เราเลือกเอง อ้าว นี่ เอา
เอาแต้มเลยเอาแต้ม
หน้าแบบ5 ทีแบบเปลี่ยนตัวโค้ช
ปีที่แล้วเราได้ดูไหม
อะไรนะครับ
เราได้ดู
ดูสิครับนั่งดู
เป็นยังไง
ปีเราไม่กล้าลงเพราะว่าดูเชิงก่อนมันเป็นปีแรกปีนี้ลองดูเลยคีนเกียรติทีเปลี่ยนทุกคนจับเวลา
อืม
เตรียมเลยเนาะให้แฟนๆรอแบบรอดู
รอดู
ใช่รอดูรอดูครับ
ครับ คนไหนทายคีนทันอ่ะคือเก่ง
เอาล่ะ
เพราะคีนไม่ลง <laughs> ไปเลยอ่ะ
เราต้องคิดแฮชแท็กรอไว้เลยนะ
ถ้าไม่ลงเป็นกองเชียร์เลยนะ
แฮชแท็ก อะไรนะครับ
เป็นกองเชียร์เลย
กลายเป็นกองเชียร์
ปีที่แล้วไปกองเชียร์ครับใช่
ปีนี้เราไม่ลงนี่โดนจับเป็นกองเชียร์
อืม
ยอมเขายอม
เออ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าอย่างนั้นฝากแฟนๆเนาะทั้งสตาร์ลิมปิกเรายังมีสตรีมมิ่ง
อ๋อ
เรายังมีแบบ
ใช่ครับ
live streaming ยังมีขาย
อ่า
นะครับลองฝาก
ครับก็ขอฝาก Starlympic ด้วยนะครับของ GMMTV ครับผมมีบัตรที่ต้องซื้อแล้วก็ ดู live streaming นะฮะ ซื้อแบบ live streaming ใช่ไหม
แล้วซื้อแบบ live streaming ได้เอาใหม่พี่เลยนะพี่จ๋า
เออ อ่า
ปัดหมดแล้วใช่ไหมถ้า live streaming
อาจจะนิดหน่อย จำนวนน้อยมากๆแล้ว
อ๋อบัตรที่ต้องไปดูเหลือน้อยแล้วแบบนิดเดียว
เหลือนิดเดียวแล้วก็ live streaming ยังมีอยู่นะครับสามารถซื้อได้
โอเค
โอเค โอเคหนึ่งสองสาม
ก็ขอฝาก Starlympic ของ GMMTV เนี่ยนะครับตอนนี้ก็มีบัตรเหลืออยู่แบบ
ครับ อันนิดเดียว
อยู่แบบพอจับต้องได้
อย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ย
แต่ว่ายังเหลือ live streaming อยู่นะครับมาซื้อกันได้ครับผม
ครับผม ซื้อกันเยอะๆนะครับจะได้มาเจอดูคีนกิ้งแล้วก็คีแล้วก็ซีวิ่ง
ครับแน่นอนนะ
ครับผม
ก็ฝากซะหน่อยมีน้องของเราน้องนุ่ง
อ๋อน้องนุ่งนะครับ
อ๋อน้องนุ่ง
ของเราเนี่ย
อยู่ไหนแป๊บนึง
ไม่
กิฟ
มีพูดเฉยๆเลยก็ได้
อ๋อพูดเฉยได้ครับ ก็ขอฝากน้องนุ่งด้วยนะครับเป็น
ครับผม
น้องน่ารักที่พวกเรา รัก
ใช่พวกเราให้ถือกำเนิดมาครับ
ผูกพัน ใช่ครับอุ้ยถือกำเนิดชอบถือกำเนิดเลยนะครับก็สามารถไปซื้อกันได้ไป pre-order กันได้นะครับตอนนี้เปิด pre-order แล้วนะฮะ
ครับผม อ่า
ใครยังไม่มีเนี่ยก็ต้องมีน้องนุ่งเป็นของตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีน้องนุ่งอยู่กับใจเนี่ยชีวิตก็จะดีขึ้นนะฮะหลวงพ่อนุ่งครับผมเจอกันนะครับ
ครับผม รักน้ำรักปลารักน้องนุ่งฮะ
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งเอาใหม่หนึ่งสองสาม
รักน้ำรักปลารักน้องนุ่งนะครับ
โอเคครับ ฝากงานไหมฝากงานฝากงาน ฝากงาน
ฝากงานฝากงานฝากงาน
ฝากงานเหรอ
ก็ฝากงานที่ทุกคนถามหานะครับผมก็รอดูกันไปนะฮะ
ครับ ผมพูดตรงๆเลยฮะ
อ่ะ
พูดไม่ได้ฮะรอดูดีกว่า
โอเคเงินในบัญชียังไม่พอเนาะ
เออใช่ครับยังไม่พอไอ้แต่ที่ผมใบ้นะ ที่ผมใบ้เหมือนเดิมว่าขึ้นลิฟต์สีม่วงมืดๆก็ยังเหมือนเดิมใช่ปะ
เออเหมือนเดิมเหมือนเดิม
สีม่วงมืด
ยังไม่มีใครทายถูก
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ที่เคยบอกวันนั้นไง
ผมไม่เก็ตอยู่ดี
จริงปะเนี่ย
จริงๆเดี๋ยวคนลองแฮชแท็กมาว่าขึ้นลิฟต์สีม่วงมืดๆคืออะไรแล้วก็ไลน์ผมจะไปไล่อ่านดูใช่ครับผม
อืม
ครับทำงานเรียบร้อย
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยว insert ก่อนลูก insert ก่อน
ผมครับ
insert ภาพนิ่งอ่ะ insert กับภาพนิ่ง